พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล
ในหนึ่งโครินธ์บทที่สามนะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อสี่พูดถึงคริสตจักรที่โครินธ์นะครับก็ยังเป็นทารกฝ่ายวิญญาณ ยัง ไม่เติบโตอย่างที่ควรเพราะว่าเขาจดจ่ออยู่กับฝ่ายเนื้อหนังนะครับแล้วก็เอาเรื่องของผู้รับใช้พระเจ้า ที่เขานิยมชมชอบเนี่ย มาเป็น เรื่องที่ทำให้เขาแตกแยกกันนะครับ อิจฉากันขัดเคืองใจกัน เปาโลก็เลยมาต่อนะครับในข้อห้าถึงข้อที่ยี่สิบสามนะครับ บอกว่าไม่ว่าจะเป็นเปาโลก็ดีอพอลโลก็ดีที่พวกเขานิยมชมชอบนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับบางคนก็นิยมชมชอบอพอลโลเพราะว่าอพอลโลเนี่ยมีการสอนการเทศนาที่มีสำนวนโวหารที่ดีบางคนก็ชอบนะสไตล์การเทศนาของอพอลโล รู้สึกว่าไพเราะรื่นหูแล้วก็มีสำนวนโวหารที่ น่าฟัง ส่วนเปาโลเองนะก็ อาจจะเทศนาสอน อีกสไตล์หนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งก็มีบางคนชอบสไตล์ของเปาโล อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะครับคริสตจักรถ้ามีผู้รับใช้หลายๆคนเนี่ย บางคนก็ชอบอาจารย์คนนี้โอ้อาจารย์คนนี้เทศแล้วก็ตั้งใจฟังรู้สึก ปลื้มมากนิยมชมชอบ แต่อีกกลุ่มหนึ่งบอกไม่ชอบชอบคนนี้มากกว่าคนนี้เทศแล้วรู้สึกว่า แม้ฟังแล้วมันมันถูกใจนะสไตล์แบบนี้เราชอบนะฟังแล้วมัน มันรู้สึกว่าดีมากๆนะ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ผิดนะครับ คนเราแต่ละคนเนี่ยมีรสนิยมที่ต่างกัน นะ ไม่เหมือนกันก็ไม่สามารถบังคับทุกคนให้ชอบเหมือนกันได้ก็เหมือนทานอาหารนะครับบางคนชอบเผ็ด นะเผ็ดมากเผ็ดน้อยบางคนก็ชอบเปรี้ยวนะบางคนไม่ชอบเปรี้ยวนะบางคนก็ชอบหวาน นะ บางคนก็บอกหวานเกินไปอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นรสนิยมเนี่ยมันจะต่างกันแต่มันจะผิดนะครับถ้าหากว่าเราเอาความชอบเนี่ย ของเราเนี่ย มา สร้างความแตกแยก มาถือพวกถือคณะ อันนี้แหละครับที่ผิด ซึ่งเปาโลก็ตำหนิพวกคริสตจักรที่โครินธ์ บอกว่า พวกเขาเป็น เอฟ ซี นะครับหรือแฟนคลับของเปาโลก็ดีแฟนคลับของอปอลโลก็ดีไม่ควรจะเอาไอ้ความชอบเนี่ยมาเกิดการแตกแยกขึ้นในคริสตจักรการแบ่งแยกในคริสตจักรอันนี้ผิด นี่ผิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่มีพฤติกรรมแบบนี้ให้รีบกลับใจใหม่นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า ที่จะให้เอาความนิยมชมชอบในผู้นำหรือนักเทศเนี่ยมาแบ่งแยก ให้เกิดเป็นคณะเป็น เป็นกลุ่มเป็นพวกนะพวกนิยมอาจารย์คนนี้ก็เกาะติดกับอาจารย์คนนี้เป็นพวกของอาจารย์คนนี้แล้วก็ไม่ชอบอาจารย์คนนั้นแล้วก็อะไรต่างๆนี้มันก็เกิด แบ่งฝักแบ่งฝ่ายอันนี้เป็นงานของเนื้อหนัง นะครับเป็นงานของเนื้อหนัง เราต้องระวังนะครับและเปาโลก็เลยยก เรื่องนี้นะครับบอกว่า เปาโลเป็นใครอปอโลเป็นใคร ก็คือเป็นผู้รับใช้นะเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ซึ่ง พระเจ้าทรงเรียกมาให้มาประกาศข่าวประเสริฐมาเทศนาสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าให้พวก สมาชิกโครินธ์เนี่ยมีความเชื่อในพระเยซูให้เติบโตขึ้นในความเชื่อนะ ไม่ได้ต่างกันนะครับ ทั้งสองต่างก็เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเหมือนกันนะแต่อาจจะเน้นต่างกันไป เปาโลก็รู้ว่า เขาเป็นอัครทูต พระเจ้าทรงเรียกเขา ให้เป็นผู้ที่บุกเบิกนะครับเปาโลก็บอกข้าพเจ้าปลูกนะ ก็เหมือนปลูกคริสตจักรบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรเปาโลถนัดในเรื่องนี้เขาเป็นอัครทูตเขาชอบลุยไปในพื้นที่ใหม่ๆเขามีภาระใจ ที่อยากจะไปประกาศในที่ที่ไม่เคยมีการประกาศ ข่าวประเสริฐเลยเพื่อที่เขาจะได้ไปวางรากนะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับไม่ต้องไปวางรากบน งานของคนอื่นเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะ ที่พระเจ้าทรงใช้อาจารย์เปาโลนะครับปลูกอปอลโลนะครับเปาโลบอกว่าอปอลโลเนี่ยรดน้ำ หมายถึงว่าอปอลโลเนี่ยมาสานต่อ งานที่เปาโลได้วางไว้แล้วเพราะฉะนั้นที่คริสตจักรโครินธ์นี่ก็เหมือนกัน ผู้ที่บุกเบิกเนี่ย ในหนึ่งปีครึ่งนะตอนแรกเนี่ย เปาโลเป็นผู้ประจำอยู่บุกเบิกประกาศข่าวประเสริฐวางรากฐานสอนพวกเขา ตั้งแต่แรกนะ พอหลังจากนั้นผ่านไปประมาณสักสองปีนะ คือปีเข้าปีที่สอง หรือปีที่สามของคริสตจักรโครินธ์นี่นะครับคิดน่าน่าจะเป็นประมาณปีที่สองนะระหว่างปีที่สองปีที่สามอปอลโลถึงจะเดินทางมาที่โครินธ์แล้วก็มาเทศนาสั่งสอน คือมาสานต่องานของเปาโลที่ที่วางไว้แล้วนั่นนะครับเพราะฉะนั้นเปาโลก็เลยเปรียบอปอลโลเนี่ยเหมือนเป็นผู้ที่มารดน้ำพรวนดินเพื่อให้ ต้นที่เปาโลได้ปลูกไว้แล้วเนี่ยเจริญเติบโตนะฮะ ให้ แต่กิ่งก้านสาขาเกิดดอกออกผลมากขึ้นนะ แต่เปาโลก็ได้เน้นว่า บุคคลที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ที่ทำให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโต และผู้ที่ทำให้เติบโตนั้นคือพระเจ้า นะ เปาโลบอกว่าคนที่ปลูก และคนที่รดน้ำไม่สำคัญอะไร แต่พระเจ้าผู้ทรงโปรดให้เติบโตนั้นต่างหากที่สำคัญ คือเปาโลกำลังบอกว่ากำลังชี้ไปที่พระเยซูคริสต์นะชี้ไปที่พระเจ้า ผู้ทรงให้กำเนิดนะ ให้ ทุกคนที่เชื่อในพระเยซูบังเกิดใหม่มีชีวิตใหม่ และพระวิญญาณอยู่ด้วยและพระวิญญาณทำงานนะคนปลูกกับคนที่รดน้ำเนี่ยเปาโลบอกว่าเป็นพวกเดียวกันนะเป็นพวกเดียวกันคืออะไรคือเป็นทีมเดียวกันร่วมกันรับใช้พระเจ้าในการ ทำให้เอ่อเกิดต้นไม้ขึ้นมานะปลูกแล้วก็รดน้ำนะ แล้วก็ทั้งคนปลูกคนรดน้ำเนี่ยจะได้รับค่าจ้างนะ เจ้าของจริงๆคือพระเจ้านะพระเจ้าเป็นเจ้าของ แต่คนปลูกและคนรดน้ำเนี่ย เป็นผู้รับใช้นะ เป็นลูกจ้างนั่นเองนะครับเป็นคนที่มา ทำงานให้กับเจ้าของสวนคือพระเจ้า แล้วก็ในการรับใช้นั่นเองก็จะได้รับค่าจ้างตอบแทน จะได้รับ รางวัลจะได้รับบำเหน็จที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้นะ เพราะฉะนั้นเปาโลก็เลยบอกว่าไม่ควรเอา คนปลูกและคนรดน้ำเนี่ยมาแบ่งแยกว่าใครดีกว่าใคร หรือใครสำคัญกว่าใครไม่ใช่นะครับเปาโลบอกว่าเราทั้งหลายร่วมกันทำงานเพื่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นต้องโฟกัสไปที่พระเจ้าพระเจ้าเป็นศูนย์รวมนะเพราะฉะนั้นคริสตจักร นะคริสตจักรอย่างอย่างใจสมานเนี่ย ก็บุกเบิกนะครับโดยมิชชันนารี ที่แคนาดาแล้วก็อาจารย์นิรุตจันก้อนที่ได้บุกเบิกนะครับผมเองก็มีส่วนร่วมตอนนั้นเป็นนักศึกษาเเป็นสมาชิกหนึ่งในประมาณสามสิบคนร่วมกันบุกเบิกก่อตั้งนะครับแต่ว่าผู้ที่บุกเบิกจริงๆนะครับก็คือมิชชันนารีอาจารย์ดอนเจนเบิร์กดอนเรเมอร์นะร่วมกับอาจารย์นิรุตจันก้อนบุกเบิกนะคริสตจักรใจสมานตั้งแต่เริ่มต้นหนึ่งเก้าเจ็ดสองผมยังจำได้นะครับยังอยู่ในรุ่นแรกนั้น และต่อมา ผมก็ได้ไปเรียนพระคัมภีร์แล้วก็กลับมาสู่การรับใช้พระเจ้านะ มาเป็นผู้ช่วยศิษยาภิบาลอยู่ภาคหนึ่ง แล้วก็ไปต่างจังหวัดแล้วก็กลับมาเป็นศิษยาภิบาลอาวุโสของคริสตจักรใจสมานในปีหนึ่งเก้าแปดเก้าจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือมาสานต่อมาเป็นผู้ที่รดน้ำ ก็เป็นพวกเดียวกันนะครับแต่ว่า ผู้ที่ก่อให้คริสตจักรใจสมานเจริญเติบโตแล้วก็ขยายออกไปเนี่ยคือพระเจ้า ต้อง โฟกัสไปที่พระเจ้านะครับพระเจ้าทรงทำให้เติบโตนะครับแล้วก็บอกว่าคริสตจักรคือท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นไร่นาของพระเจ้า เห็นไหมเจ้าของคือพระเจ้า เราแต่ละคนนะครับเป็นไร่นานะคริสตจักรเป็นไร่นาของพระเจ้าก็คือ ต้องเจริญเติบโตขึ้นแล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขา นะแล้วก็เกิดดอกออกผล ขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรใจสมานก็เจริญเติบโตขึ้นนะจากจุดเริ่มต้นสามสิบคนแล้วก็เติบโตขึ้นเป็นสมาชิกหลายร้อยคนนะและหลายร้อยคนนี้ก็ขยายออกไปนะใจสมานรามคำแหงแล้วก็จะมีใจสมานเยอะแยะนะครับคริสตจักรลูกหลายๆแห่งส่งผู้รับใช้พระเจ้าออกไป อันนี้คือการเจริญเติบโตนะครับเป็นเหมือนไร่นาของพระเจ้าที่แตกหน่อนะครับแยกหน่อออกไปแล้วก็ไปปลูกเหมือนหน่อกล้วยนะครับ ต่างๆเนี่ยก็ไปปลูกเกิดคริสตจักรขึ้นมาอีกหลายหลายแห่งนี่นะครับคือการเจริญเติบโตแต่ผู้ที่ทำให้เติบโตนี่คือพระเจ้านะแล้วบอกท่านทั้งหลายเป็นตึกของพระองค์ นะ ก็เหมือนกับคริสตจักรเป็นเหมือนวิหาร ของพระเจ้านะครับโดยมีพระเยซูเนี่ยเป็นศิลามุมเอกนะครับอันนี้ก็ มีกล่าวไว้นะครับใน ในเอเฟซัสนะครับที่ เปาโลได้อธิบายนะครับเอเฟซัสบทที่สอง บอกว่า ข้อยี่สิบท่านทั้งหลายถูกประดิษฐานขึ้นบนรากของแห่งพวกอัครทูตและพวกผู้เผยชนะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นศิลามุมเอก เป็นเป็นศิลาที่สำคัญที่สุดรองรับน้ำหนักทั้งหมดของตัวอาคารนะครับของพระวิหารในพระองค์นั้นทุกส่วนของโครงร่างต่อกันสนิทและเจริญขึ้นเป็นวิหารอันบริสุทธิ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระองค์นั้นท่านก็กำลังจะถูกก่อขึ้นให้เป็นที่สถิตของพระเจ้าในฝ่ายพระวิญญาณด้วยเห็นไหมครับพระเยซูคริสต์เป็นศิลามุมเอก พระเยซูเป็นศูนย์กลางเป็นศูนย์รวมแห่งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคริสตจักรนะครับไม่ใช่ มนุษย์ไม่ใช่ศิษยาภิบาลหรือว่าผู้รับใช้หรือทีมศิษยาภิบาลนั่นคือผู้รับใช้นะ ที่ร่วมกันรับใช้ปฏิบัติพระเจ้าอย่าเอา ผู้รับใช้คนใดคนหนึ่งมาที่เรานิยมชมชอบเนี่ย มายกเหนือกว่าผู้รับใช้คนอื่นๆเราเป็นทีมร่วมกันในการรับใช้พระเจ้าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าไม่ระวังเนี่ยมันจะมีการเปรียบเทียบกันแล้วก็จะมีการแข่งขันกันนะมันก็จะก่อเกิด ความบาดหมางใจการผิดใจกันซึ่งไม่ถูกต้อง พระเจ้าให้มีผู้รับใช้เกิดขึ้นมาหลายๆคนและทำงานร่วมกัน ก็เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับช่วยกันทำงานช่วยกันเสริมสร้าง โดยมีพระเยซูเป็นศูนย์กลางนะครับอันนี้ก็ สำคัญมากและอาจารย์เปาโลก็ได้พูดต่อไปนะครับถึงงานรับใช้และปฏิบัติพระเจ้า ซึ่ง สำคัญมากนะครับเปาโลบอกว่าโดยพระคุณพระเจ้าเนี่ยซึ่งประทานแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าได้วางรากลงแล้วเหมือนนายช่างผู้ชำนาญ คือเปาโลได้พูดถึงพระคุณของพระเจ้า ตรงนี้หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าความสามารถเป็นพิเศษหรือว่าของประทาน นะที่เปาโลได้รับมาจากพระเจ้าของประทานอะไรครับบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักร เปรียบเหมือนนายช่างที่มีความชำนาญเป็นพิเศษในการวางรากฐาน ช่างนี้ก็มีหลายชนิดนะครับช่างที่วางรากฐานอย่างทุกวันนี้นะครับสร้างตึก สูงๆนี่นะครับก็จะมีหลายบริษัท มาช่วยกันในการก่อสร้างเช่นวางรากฐานจะเป็นบริษัทหนึ่งเชี่ยวชาญเรื่องวางรากฐานโดยเฉพาะนะครับ การ เจาะเสาเข็มทำเสาเข็มวางรากฐานลึกลงไปนะครับ กี่เมตรอะไรต่างๆนะครับมีชั้นใต้ดินต่างพวกนี้เขาจะเชี่ยวชาญชำนาญเป็นพิเศษ รับงานด้านการวางรากฐานเป็นพิเศษนะพอเสร็จปุ๊บ เขาก็ไปวางรากนะที่อื่นอีกนะรับจ้างที่อื่นอีกก็จะมีอีกบริษัทหนึ่งมา สร้างต่อขึ้นนะครับจากฐานที่วางไว้ก็สร้างต่อขึ้นไปเพราะฉะนั้นอันนี้คือคือลักษณะที่เปาโลกำลังอธิบายเป็นทีมงานร่วมกัน เปาโลเป็นคนชำนาญนะบอกเหมือนนายช่างที่ชำนาญนะวางรากลงแล้วนะ อีกคนหนึ่งก็มาก่อขึ้นแล้วรากฐานที่เปาโลวางคืออะไรคือพระเยซูคริสต์นะในนี้บอกว่าเพราะว่าผู้ใดจะวางรากอื่นอีกไม่ได้แล้วนอกจากที่วางไว้แล้วคือพระเยซูคริสต์นั้นพระเยซู เป็นรากฐานและเปาโลก็มาประกาศข่าวประเสริฐ เรื่องการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อไถ่บาปมนุษย์เรื่องการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์และก็วางหลักข้อเชื่อเบื้องต้นเรื่องการกลับใจใหม่ เรื่องการบังเกิดใหม่ นะเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วก็การรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็น หลักข้อเชื่อเบื้องต้นที่อาจารย์เปาโลได้วางรากฐานเอาไว้นะแล้วหลังจากนั้นก็เคลื่อนไปแล้วก็ไปวางรากฐานในเมืองอื่นอีกและมีคนหนึ่ง มา ก่อขึ้นมานะครับ ในนี้บอกว่า บนรากนั้นเนี่ย ทุกคนต้องระวังให้ดีว่าจะก่อขึ้นด้วยอะไร ในที่นี้เปาโลกำลังไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ก็หมายถึงอปอลโล แล้วก็คนอื่นๆอีกว่าจะเป็นทิโมธีก็ดีซีลาสก็ดีนะแล้วก็คนอื่นๆที่จะมาสานต่องานของอาจารย์เปาโลที่ได้วางรากไปแล้วนะรวมทั้งทีมงานของอาจารย์เปาโลนะครับเขาบอกว่าการก่อ ก่อร่างสร้างคริสตจักรนะเหมือนกับการก่อสร้างอาคาร นะ สิ่งที่สำคัญคือคุณภาพ ของงานที่ทำนะ ในนี้อาจารย์เปาโลเปรียบเหมือนกับการเหมือนกับเอาวัสดุเนี่ยมาก่อสร้าง ถ้าเปรียบแล้วก็หมายถึงคุณภาพของงาน แรงจูงใจในการรับใช้ ปฏิบัติพระเจ้า เปาโลได้พูดถึงวัสดุสองประเภทประเภทหนึ่งคือทนไฟ ทองคำเงินเพชรพลอย อันนี้คือวัสดุที่ทนไฟ อีกประเภทหนึ่งเป็นวัสดุที่ไม่ทนไฟคือไม้หญ้าแห้ง ฟาง นะ แล้วก็บอกว่าการงานของแต่ละคนที่ทำไปนี่นะ จะต้องผ่านการ พิสูจน์นะ เพื่อให้ เห็นชัดเจนว่างานของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรนะ และเปาโลบอกว่าจะเห็นชัดได้ด้วยไฟไฟนั้นจะพิสูจน์ให้เห็นการงานของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไร อันนี้เป็นข้อคิดนะครับในงานรับใช้พระเจ้า หลายคนคิดว่า เออทำด้วยทองคำเงินเพชรพลอย มันอาจจะหมายถึงงานประเภทเทศนา นำนมัสการเล่นดนตรีงานแบบประเภทบนเวทีงานที่ที่เด่นๆนี่นะฮะ เนี่ยคงจะเป็นทองคำเงินเพชรพลอยนะไองานประเภทอยู่ในครัว งานเบื้องหลังการถ่ายทำงานเป็นปฏิคม งานบริการนะฮะหรือว่าทีมมีเดียอะไรต่างๆที่คนไม่ค่อยรู้จัก อยู่ฉากเบื้องหลังเนี่ยพวกนี้คงเป็นประเภทงานไม้หญ้าแห้งฟางหรือเปล่าไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ประเภทของงาน นะนี้พวกเราต้องทำความเข้าใจนะครับหรือบางคนบอกโอ้ทองคำเงินเพชรพลอยเนี่ยก็คือหมายถึงผู้ที่ รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาที่โบสถ์ใช่ไหมถ้าเราไปเป็นนักธุรกิจเราไปเป็นหมอเราไปเป็นพยาบาลเอ่อเราไปทำงานด้านทนายความหรือเอ่อทำงานในโรงงานต่างๆโอ้พวกนี้เป็นไม้หญ้าแห้งฟางใช่เปล่าไม่ใช่ หลายครั้งเราอดอดคิดไม่ได้ว่ามันอาจจะเป็นประเภทของงานหรือเปล่า ที่ที่แบ่งว่าอะไรทนไฟอะไรไม่ทนไฟไม่ใช่เลยครับ ไม่ใช่ขอให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับ คุณภาพของงานที่พูดถึงว่าทนไฟไม่ทนไฟเนี่ย มันหมายถึงท่าที แรงจูงใจนะ ในการทำงานรับใช้และปฏิบัติพระเจ้า เราทำเพื่ออะไร เราทำจากแรงจูงใจอะไร งานรับใช้พระเจ้าที่ทนไฟนะ ที่เป็นเหมือนทองคำเงินแล้วก็เพชรพลอยเนี่ยจะต้องเป็นงานรับใช้ ที่มีแรงจูงใจมาจากความรัก รักพระเจ้า รักเพื่อนมนุษย์รักคนอื่น นี่แหละครับ จะเป็นงานรับใช้ที่ ใช้ทองคำเงินและเพชรพลอยในการทำ อาจจะเป็นกวาดพื้นก็ได้นะอาจจะเป็นทำอาหารในครัวล้างจานนะหรือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ ที่อาจจะไม่ไม่ได้มองว่ามันเป็นงานฝ่ายวิญญาณเลยนะครับนะหรือเป็นงานธุรกิจที่เราไปทำนะแล้วเราก็เป็นพยานแล้วเราก็ได้เงินมาเพื่อจะสนับสนุนงานรับใช้ปฏิบัติพระเจ้านะครับถวายทรัพย์เพราะเรามีของประทานในการถวายด้วยความยินดีต่างๆหรือออกไปเยี่ยมนะหรือ ไปเยี่ยมคนป่วยไปหรืองานเบื้องหลังคือคุกเข่าอธิษฐานคร่ำครวญกับพระเจ้า แต่ถ้าเราทำด้วยใจที่มีความรักต่อพระเจ้า รักต่อเพื่อนมนุษย์ อันนี้แหละครับ ทนไฟ นะทนไฟนะเป็นงานที่เราทำด้วยความเชื่อนะในพระเจ้า นะ เราทำเพราะเรารู้ว่านี่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นการทรงเรียกของพระเจ้าและเราก็เชื่อฟังพระองค์เราเต็มใจเรายินดีที่จะทำงานเหล่านี้ถวายกับพระเจ้าเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้พระเจ้าได้รับเกียรติในงานที่เราทำไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงของเราเพื่อจะได้หน้าเพื่อจะได้โด่งดังเพื่อจะได้ตำแหน่งไม่ใช่ ไม่ใช่ทำเพราะแรงจูงใจผลประโยชน์นะเราจะได้ผลประโยชน์จะได้เงินเดือนหรืออะไรต่างๆเราจะได้ชื่อเสียงคนจะยกย่องโอ้ยกนิ้วนี่จิตวิญญาณสูงอะไรต่างๆไอ้แบบนี้ไม่ใช่ครับโดนไฟเรียบนะไหม้หมดมันเป็นไม้หญ้าแห้งแล้วก็ฟาง เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจในเรื่องนี้ ต้องตรวจสอบท่าทีของเราให้ดีนะครับ ในการรับใช้นะบางคนบอกโอ้คงจะเป็น ขับผีนะแล้วก็เรียกว่างานปลดปล่อยงานอะไรที่มันดังๆวางมือเรียกคนตายเป็นขึ้นมาโอ้พวกนี้ทองคำเงินนะเพชรพลอยแน่นอนนะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ งานพวกนี้เนี่ยถ้าทำด้วยอีโก้ของตัวเองเพื่อโด่งดังเพื่ออะไรนี่ครับดีไม่ดีวันนั้นมาเรียกพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าพระเยซูบอกเราไม่รู้จักเจ้านะถอยออกไป ก็เพราะว่า เอ่อบางครั้งนี่นะครับงานรับใช้พระเจ้าเนี่ย มันมีแรงจูงใจที่ไม่ถูกต้องมันก็เลยเกิดการชิงดีชิงเด่นในคริสตจักร นะงานไหนไม่เด่นไม่ทำงานไหนไม่ดังไม่ทำนะงานไหนอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำไม่มีคนเห็นไม่สนใจไม่ทำจะทำแต่งานที่มันดังๆเด่นๆดังๆอันนี้เป็นไม้หญ้าแห้งแล้วก็ฟาง ไหม้หมด ดูฟอร์มสวยดูดีแต่พอไปถึงวันนั้นที่จะต้องผ่านไฟของการพิสูจน์ของพระเจ้าเนี่ย มันไหม้ไปหมดเลย แล้ว นี่คือหลักสำคัญนะครับ เราจะได้บำเหน็จหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผลงานที่เราทำไปแล้วเนี่ย มันผ่านไฟได้หรือเปล่า ถ้ามันผ่านไฟแล้วมันไหม้ไปหมดแล้ว มันก็ไม่ได้บำเหน็จ นะครับ พระเยซูก็ตรัสนะเวลาอธิษฐานให้เข้าในห้องชั้นในไม่ใช่มาอธิษฐานกันริมถนนแล้วก็โชว์ออฟว่าโอ้โหนี่จิตวิญญาณสูงมากนะเวลาอดอาหารก็ทำหน้าตาให้มันสดใสอย่าทำให้มันหน้าตาโอ้โหเรียกว่าดูไม่ได้เลยให้คนรู้ว่านี่กำลังอดอาหารนะนะ เวลาบริจาคไม่ใช่เป่าแต่ไปข้างหน้านะติดชื่อเลยเนี่ยฉันบริจาคนะเนี่ยแปะชื่อไว้เลยนะพระเยซูบอก คนที่ทำแบบเนี้ยเขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้วในโลกนี้ คือได้รับคำชมแล้วไง ไม่ต้องคิดว่าจะได้บำเหน็จในสวรรค์นะ งานพวกนี้พอผ่านไฟนี่ไหม้เรียบไม่เหลือเลยนะครับเพราะฉะนั้น ในนี้เปาโลบอกถ้างานของผู้ใดถูก เผาไหม้ไปผู้นั้นจะขาดค่าตอบแทน ขาดค่าตอบแทนเพราะฉะนั้นคนที่จะได้ค่าตอบแทนหรือได้บำเหน็จเนี่ย ต้องเป็นงานที่ผ่านไฟและก็ยังคงอยู่ก็จะได้บำเหน็จ อ้าว ถ้าถ้าไม่ผ่านไฟงานนั้น ไม่เหลืออะไรเลยก็ไม่ได้มาใช่แต่เปาโลก็ย้ำว่าแต่เขาจะรอด เขาจะรอดนะครับ ถึงแม้ว่า ผลงานต่างๆไม่เหลือเลยเนี่ยแต่ตัวเขาเองจิตวิญญาณเขาจะรอดแต่เหมือนดังรอดจากไฟ นะ รอดจากไฟนี่น้องเข้าใจไหมครับคือ รอดแต่ตัวนะครับไม่เหลืออะไรเลย ตัวเปล่านะรอดนะทรัพย์สินอะไรถึงหรือสิ่งต่างๆที่จะมีเนี่ย ไม่มีแล้วครับเพราะว่าไฟไหม้หมด นะ ไม่เหลือเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ข้อคิดเตือนใจผมก็ต้องเตือนใจตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับทำทำไมแรงจูงใจมันคืออะไรนะเราทำอันนี้เนี่ย มัน มันเราแน่ใจไหมว่าพระเจ้าเรียกเราให้ทำสิ่งเหล่านี้มันตรงกับ สัญญาณของพระเจ้าที่ยืนยันในใจว่าใช่เลยทำไปเลยเราทำแล้วเรามีสันติสุขเรามีความอิ่มใจ เราทำเพื่อพระเจ้าหรือทำเพื่อตัวเองกันแน่ นะฮะ แล้วถ้าไม่ถ้าไม่ดังนี่เรายังทำหรือเปล่าไม่มีคนเห็นนี่เราจะทำหรือเปล่าไม่มีผลประโยชน์ตอบแทนในโลกนี้เรายังจะทำอยู่หรือเปล่าอันนี้คือสิ่งซึ่งเราตรวจสอบเช็คได้นะครับ แล้วถ้าแรงจูงใจไม่ถูกต้องเราก็กลับใจใหม่ แล้วก็กลับใจใหม่ขอพระเจ้ายกโทษให้เราขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงท่าทีในจิตใจเราขอพระเจ้าเติมหัวใจของเราด้วยความรักของพระเจ้าให้เรามีแรงจูงใจที่ถูกต้อง แล้วเราก็จะ รับบำเหน็จที่มาจากพระเจ้า คนไม่เห็นไม่เป็นไรคนอาจจะ เข้าใจเราผิดหาว่าเราอยากจะดังเราอยากจะได้หน้าก็อย่าไปโกรธเขา เช็คดูว่าที่เขาว่ามันตรงหรือเปล่าถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรขอบคุณพระเจ้าก็ทำต่อไปนะเพราะพระเจ้า ดูที่ใจของเราพระเจ้ารู้ว่า เราเป็นยังไงใจของเราเป็นยังไง
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล